ในวันนี้ที่ท่านจะเชื่อมรัดมัดร้อยวัฒนธรรมไปสู่สิ่งแวดล้อมครับซึ่งสิ่งที่เราจะทำต้องทำร่วมกันคือวัฒนธรรมที่เราจะอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้นั้นนะครับ รวมทั้งการท่องเที่ยวสรร การต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ จากวิถีอัตลักษณ์ท้องถิ่นเมืองน่านจากระบบนิเวศ มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ทำให้เกิดการยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในจังหวัดน่านและสนับสนุนการเพิ่มมูลค่าให้แก่ผลิตภัณฑ์ด้านการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
ครับ ช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านบันทึกภาพร่วมกันนะครับกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ ท่านยืนประจำตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อที่จะบันทึกภาพร่วมกันในช่วงนี้ก่อนนะครับ